สาม MBTI ที่มีแนวโน้มบุคลิกภาพทรงพลังและน่าเกรงขามมากที่สุด
อันดับที่สาม ไอ เอ็น ที เจ นั่นเอง เป็นไทยที่ฉลาด รู้จักวางแผนมีกลยุทธ์อย่างเป็นธรรมชาติ
อืม
มันเป็นความทรงพลังแบบเงียบๆแบบคน introvert อ่ะ เขาจะไม่ได้เป็นคนโผงผางพูดออกมาแบบต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้แต่เขาจะแบบค่อยๆทำให้คนอื่นเห็น
อืม
เป็นความเยือกเย็นและก็ทรงพลังในเวลาเดียวกัน อันดับที่สอง อี เอส ที พี นั่นเอง เขาเป็นบุคลิกภาพที่มีความแข็งแกร่งมากๆเลย กล้าตัดสินใจในภาวะที่มีความกดดันมากๆ มีความกระตือรือร้นในการจะพุ่งชนทุกปัญหาที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกน่าเกรงขามรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้มันดูมีพลังจัง
อืม
อันดับที่หนึ่งคือ type อี เอ็น ที เจ นั่นเอง type ที่มีความเป็นผู้นำที่มีพลังอยู่ในตัวสูงมากไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกหรือว่าความคิดต่างๆ
อืม
คือเขาจะมีการมองการไกลและกลยุทธ์บางอย่างที่หลายๆคนแบบคาดไม่ถึง คนรอบข้างก็อยากทำตาม ก็เลยทำให้คนไทยเนี่ยดูเป็นบุคลิกภาพที่มีความทรงพลัง ดูน่าเกรงขาม ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจพวกเราสองคนด้วยนะคะ